โอ้สเปคนี้เล่น พับจี Ultra ไหวอยู่นะเนี่ย ดูดิ ดูครับ โอ้เข้าในบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมกันเลยทีเดียวนะ แต่ว่า เฮ้ย รถแบ็คแมนมาวะนั่นโอ้ยบินเลยเอ้ยเอ้ยยิงแตกสองโอ้โห เป็นไงครับเดินปื๊ด เฮ้ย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 โอ้โห เอ้ามันมีคนอยู่ข้างหลังผมเหรอหรือยังไง ว่ามันมาจากไหนวะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ adpok ก็จะเอาคอมพิวเตอร์มือสองมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ บอกเลยว่าสเปคนี้ราคานี้หายากมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันดีกว่าว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ สเปคนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถเอา ซี พี ยู ไอ ห้า Gen เก้า ครับ แรม สิบหก กิก บัส สามพัน มี SSD นะครับ เอากลับบ้านไปเลยครับในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับ และยังมีประกันเหลือๆอีกตั้ง สอง ปีเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมกันดีกว่าว่า แต่ละอย่างเนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง แล้วก็มันช่วยให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันทำงานได้ประมาณไหน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกสเปคคอมเครื่องนี้กันเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับจะใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen เก้า นะครับ ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ รหัส F ก็คือไม่มีชิปการ์ดจอในตัว ซี พี ยู นะครับ ถ้าเพื่อนจะใช้งานคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เพื่อนๆก็ต้องมีการ์ดจอแยกนะครับ ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ เอฟ นะครับ มี หก core หก thread นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเกม พับจี เกม Call of Duty Warzone นะครับ มาดูกันว่า Core ไอ ห้า Gen เก้า เนี่ยยังแรงเหลือๆกับเกม สอง เกมนี้หรือเปล่านะครับ แล้วแรมเครื่องนี้นะครับมีมาให้มากถึง สิบหก กิกเลยนะครับ สามารถเปิดโปรแกรมได้หลายโปรแกรมพร้อมๆกันได้เป็นอย่างดี หรือว่าถ้าเราอยากสตรีมมิ่งเราอยากมอนิเตอร์หลายๆหน้าจอนะครับแรม สิบหก กิกเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆเลย และที่สำคัญนะครับแรมตัวนี้นะครับ bus แรมสูงถึง สามพัน เลยนะครับ แต่คอมเครื่องนี้นะครับจะเห็นไม่ถึง สามพัน นะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้เป็นเมนบอร์ดเริ่มต้นนะครับ จะเป็นชิปเซต เอส สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าเพื่อนอยากเห็น bus แรมเต็มๆเนี่ย สามพัน เพื่อนๆก็ต้องไปใช้เมนบอร์ดตระกูล แซด สามเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ถ้าในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆไปใส่บอร์ด แซด สามเก้าศูนย์ แรมตัวนี้ก็ยังถือว่ารองรับการใช้งานในอนาคตอีกด้วยนะครับ ต่อมานะ SSD นะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับ เราเอา Windows ไปลงไว้ใน SSD มันก็ช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเพื่อนเนี่ยมันรันระบบไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เปิดเครื่องเนี่ยปกติถ้าเราใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับอาจจะรันสัก สามสิบถึงสี่สิบ วิถึงจะพร้อมใช้งานใช่ไหมแต่เครื่องนี้ครับกดปุ๊บประมาณ สิบ วิ ยี่สิบ วิก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนลงโปรแกรมลงเกมไว้ใน SSD นะครับมันก็จะช่วยให้มันโหลดไวมากยิ่งขึ้นนะครับลด lag แล้วก็กระตุกขณะทำงานนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับคอมเครื่องนี้เนี่ยก็แถมฮาร์ดดิสก์ไปให้ด้วยนะครับความจุ สามร้อยยี่สิบ กิกเลยนะครับก็ลง พับจี ลงเกม Call of Duty Warzone ลง Free Fire นะครับลงเกม จี ที เอ วี ได้เหลือๆเลยนะครับ ถือว่าเพียงพอต่อการลงเกมแล้วก็การใช้งานนะครับ และคอมเครื่องนี้นะครับก็ยังสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อรูปภาพก็ทำได้เช่นกันนะครับ ในอนาคตถ้าอยากทำงานที่หนักขึ้นมากกว่านี้นะครับ เช่น render วิดีโอไวมากยิ่งขึ้น อยากทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเป็น Intel Core ไอ เจ็ด Gen เก้า ก็ได้นะครับ ที่มี แปด Core แปด Thread เลยนะครับ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆ และถ้าเพื่อนมีงบอยู่ หมื่นห้าพัน หรือว่าประมาณ หมื่นสี่พัน เกือบ หมื่นห้าพัน เนี่ย ผมอยากจะเชียร์ให้เอาเครื่องนี้ไหม ผมยังไม่แนะนำละกันนะครับ ถ้าเพื่อนมีงบประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยให้ขยับไปเล่น ไอ สาม Gen สิบ จะค่อนข้างคุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันต่อยอดได้ค่อนข้างไกลนะผมไม่ว่าจะเป็น ไอ สาม Gen สิบ ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันสุดแค่ i ไอ เจ็ด Gen เก้า นะครับ เพราะเมนบอร์ดตัวเนี้ยมันสุดแค่ ไอ เจ็ด Gen เก้า นะครับ ถูกไหม ไอ เจ็ด Gen เก้า ถูกแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนอยากไปเล่น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ หรือว่า ไอ เจ็ด Gen สิบ เนี่ย เพื่อนๆสามารถ เก็บอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ ไว้ใช้ต่อได้นะครับ ยกเว้นตัว ซี พี ยู กับเมนบอร์ดเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยน ซี พี ยู กับเมนบอร์ด นอกนั้น แรม SSD การ์ดจอ Power Supply เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้กับสเปคคอมเครื่องใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่า Power Supply เนี่ยหรือว่าอุปกรณ์ที่เพื่อนอัปเกรดเนี่ยมันรองรับกับ Power Supply ที่เพื่อนใช้หรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนใช้ ไอ เจ็ด แล้วการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ แล้วใช้ Power Supply แล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ผมแนะนำให้เปลี่ยน Power Supply ด้วยนะครับคอมพิวเตอร์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูวันนี้นะครับมีเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครได้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักเพจชื่อว่า adpok มาได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวเครื่องนี้กันเต็มๆนะครับ ฝากกดติดตามช่อง adpok แล้วก็ฝากกดไลค์ที่เพจ adpok ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จะได้ไม่พลาดรีวิวคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทดสอบคอมพิวเตอร์เครื่องนี้กันเลยครับ แล้วก็มาทดสอบเกม พับจี กันเลยนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ภาพสวยๆเลยนะ เล่นลื่นๆ ดูครับ frame rate เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมกันเลยทีเดียว ความลื่นครับดูความลื่น ฟึบ ผมน่าจะตั้งค่าเป็น very low หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนครับ setting อ่า ปรับ low low very low นะครับ เราปรับเป็น very low full screen กันก่อนแล้วกัน apply ไปครับ เราวิ่งกันดู นี่ครับ frame rate ร้อยกว่าเฟรม ร้อยสามสิบ เฟรมเลยนะ การ์ดจอทำงานเต็มที่ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานประมาณ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรมเครื่องกินประมาณ แปด กิก ก็ถือว่าสเปคนี้เล่นเกม พับจี ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ เล่นลื่นเนี่ยผมมีแต่ ร้อยสี่สิบ เฟรมด้วยนะครับ จอที่ใช้เนี่ยเป็นจอ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ นี่ครับ ผ่านไวๆ ก็ยังลื่นๆอยู่นะครับ อาจจะเราจะลองปรับเป็นการตั้งค่าอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า มุมนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะ very low ประมาณ ร้อยสามสิบ เฟรมนะครับ ต่อมา ปรับเป็น low กันดูครับจากหนึ่งร้อยสามสิบจะเหลือเท่าไหร่ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเฟรม ต่อมานะครับ ปรับเป็น medium ประมาณเก้าสิบเฟรม ต่อมาปรับเป็น High อยู่ที่ แปดสิบเฟรมมาดูกันครับ Ultra จะไหวหรือเปล่า อ่าปรับสุดแล้วนะปรับสุด ปรับสุดครับประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่า Ultra จะไหวไหม นี่ครับ หกสิบ เฟรมนะมาดูกันว่าจะตกฮวบฮาบไหมเวลาเปลี่ยนฉากไวๆนะครับ ตอนนี้เราปรับสุดนะครับ โห โอ้สเปคนี้เล่น พับจี Ultra ไหวอยู่นะเนี่ยดูดิ ปรับ High ปรับ Ultra ก็ยังถือว่ายังไหวอยู่นะครับ ซี พี ยู ทำงาน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ยังถือว่าหก core หก thread ยังเล่นเกม พับจี ได้อยู่นะเนี่ยเออ นี่ครับปรับ Ultra การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับผมแรมเครื่องกินไปประมาณ สิบกิกอ่ะตีเป็นเลขกลมๆนะครับ นี่ครับเล่นได้สบายๆเลย จับคู่กับจอ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์หรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่า frame rate เนี่ยทำได้ตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมเลยนะครับ นี่ เป็นไงครับลื่นๆอ่ะเราจะลองปรับเป็น Very Low ให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ การปรับ Very Low เนี่ย มันจะทำให้การกิน ซี พี ยู เนี่ยหนักขึ้นนะครับตอนนี้ครับ ซี พี ยู ก็กินมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเมื่อกี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ โอเคหก core หก thread ยังไหวอยู่นะครับกับเกม พับจี ดูครับโอ้เข้าในบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมกันเลยทีเดียวนะ ลองยิงดูครับลองยิง นี่ครับ โอ้เล่นลื่นครับผมเล่นลื่นถือว่าคุ้มมากนะครับใครได้ไปถือว่าได้ของดีนะครับของดีมีเครื่องเดียวของดีไม่ได้มามีมาบ่อยๆนะครับ นะครับ เล่นลื่นๆอ่ะปรับเป็นโหมดนี้ดู นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆโอเคเลยไหม โอ้ ลื่นๆเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกม จี ที เอ วี เกม Warzone เกม Battlefield V กันให้ดูกันเลยเอ้ามีคนมาเหรอวะหรือว่าผมเองวะฮะ ดูดิเล่นลื่นๆเลยนะครับ นะก็จะประมาณนี้แล้วกัน สักหน่อยแล้วกันนะ ดูครับ ลื่นๆยิงกันให้หมดแม็กเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เอาว่ะไหนวะ โอ้โหเรียบร้อยโอเคไปต่อเกมต่อไปกันเลยครับ มาต่อเกม จี ที เอ วี กันเลยนะครับนี่อันนี้เป็นเกม จี ที เอ วี ออนไลน์ด้วยนะครับเนี่ย นะครับลื่นๆนะดู frame rate นะครับเจ็ดสิบเฟรม การ์ดจอใครวะใครวะ ใครวะเฮ้ยรถแบ็กแมนวะนั่นเฮ้ยบินเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ครับการ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับ ซี พี ยู ทำงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิก็ หกสิบห้าสิบ องศานะครับห้องแอร์ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ frame rate เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมลื่นๆการปรับตั้งค่าตอนนี้นะเรามาดูกันส่วนใหญ่จะปรับเป็น very high นะครับกราฟิก full screen นะครับ อ่า เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ปิดนะครับนี่ครับปรับเป็น very high high very high high นะ ตามนี้นะครับคือแบบมันเล่นได้สบายอะครับ มาเดี๋ยวผมไปขอซื้อกระสุนปืนก่อน กระสุนปืนหมดแล้วครับเรามาซื้อ มาระเบิดภูเขาเผาซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันดีกว่า นี่ไม่รู้ว่าผมใช้ไปหมดหรือยังนะครับ ในเกม จี ที เอ วี ผมก็มี test อยู่แค่นี้แหละครับ น้องๆหลายๆคนก็จะถามว่าเล่น roleplay ได้ไหมพี่โอ้บอกเลยครับน้องๆสบาย ไปครับเรามาลอง ทดสอบกัน ขับรถกันไหมขับรถก่อนละกันนะครับอยากดูความไว เวลาเคลื่อนที่เร็วๆนะครับ ยืมรถหน่อย test คอม test คอม เปิดประทุนเปิดประทุนอ้าวเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยรังแกผู้หญิงเหรอ อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเพิ่งไปเออ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาคันใหม่คันนี้ดีกว่า ลงมาลงมา ยืมหน่อย ไปครับลองขับเร็วๆในเมืองดูนะครับจะแหลกหรือเปล่า โอ้ยรถนี่ครับ ลื่นปลื้ดเลยนะ โอ้ยชนเรียบร้อยเลย อ่ะอ่ะแค่นี้แหละครับ เล่นลื่นๆนะ จี ที เอ วี ออนไลน์ มันอยู่ในเมือง ตูมเออ โอ้ เฮ้ยต้องมันระเบิดแรงจังวะ นี่ครับเป็นไงครับลื่นๆเลย ปึ๊บ เกิดใหม่เกิดใหม่โอ้ Hummer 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 โอ้รอด้วยที่อยากขี่อยากขี่ missile จะตามไปกินโอ้โห บอกให้เราเอามาแต่แรกก็ไม่ยอมไหมยิงทิ้งครับอย่างนี้ หลบไปสิหลบไปหลบไป ยิงนะยิงนะ ยิงแตกสองโอ้โห ไปครับเดินปื๊ดสีแยกไฟแดงโหเจ็ดสิบเฟรมครับนิ่งๆเลยเนี่ย เอารถคันนี้ไม่เป็นอะไรเหรอเนี่ย เฮ้ยทนจัง ไปครับ ลองขับดู โอ๊ยโหระเบิด เป็นไงบ้างครับเพื่อนชอบโอ๊ยมันระเบิดได้ไง เออสงสัยโดนฆ่าครับอีกดอกอีกดอกครับอืมครับสนันสนัน สนันครับโอ้เจ็ดสิบเฟรมโอ้ลื่นมากครับสเปคนี้ ได้หลากหลายเกมเลยแต่ผมยิงให้มันหมดทุกลูกแล้วกันอู้หู โอ้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับบอกเลยว่าสบายๆเดี๋ยวเราไปต่อเกม Warzone กันเลยครับ มาเล่นเกม Call of Duty Warzone กันเลย เดี๋ยวผมขอเก็บปืนก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาดูการปรับตั้งค่ากันเดี๋ยวตายก่อนนะครับ ชุบชุบชุบวิ่งครับวิ่ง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  เป็นไงครับเพื่อนๆจะลื่นไหม ปืนอยู่ไหนวะ เก็บกับดักก่อนนะครับ ใช้ยังไงใช้ยังไง เอาไว้เดี๋ยว โยนของทิ้งมั่วซั่วแล้ว โอเคครับรอตายแล้ว อ่ะนี่ครับเรามาดูการปรับตั้งค่ากัน เดี๋ยวเรารอยิงเขาอยู่นี่ก่อน นี่ครับ การจอทำงานเต็มที่ผม ซี พี ยู ทำงานวัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเหลือเฟือนะครับแรมกี่ไปโอ้โหสิบสองกิกเลยนะเนี่ย นะแต่บอกเลยว่า เล่นลื่นมากๆเลยนะครับ frame rate แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม มาดูการปรับตั้งค่ากันครับผม Option กราฟิก นี่ครับ ปรับเป็น Low Normal High นะผม Text to Low Text to Filter Normal Particle High นะครับผมจะลองปรับเป็นโอ้ถ้าโนถ้าปรับ Text to Resolution เนี่ยพอปรับเป็น High ปุ๊บมันเกินแรมการ์ดจอเอ้ยยังไม่ถึงครับมันพอได้อยู่กด Apply ดูก่อนครับอ่ะ Apply ไปเลยนะครับ แล้วก็ Shadow พวกเงาแสงต่างๆ ปรับ Normal นะครับ อ่ะมาลองกันดู frame rate ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับปรับเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยดีกว่า Text to นะครับ Text to High Apply Setting โอเคครับ ไป โอ้ ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ ทำไมเหมือนผมได้ยินใครวะ นี่ครับ เล่นลื่นๆ อ่ะลองยิงบ้าง โอ้ครับทดสอบการยิง ไปครับ เล่นลื่นๆเลยนะครับ อะไรวะน่ะแสงอะไรวะน่ะ ไฟไหม้ไฟไหม้ ซี พี ยู ถือว่ายังไหวอยู่นะครับ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ การ์ดจอทำงานเต็มที่ เสียงรถที่ไหนฮึ ยิงเรียกครับยิงเรียก เฮ้ยยังไง เฮ้ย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 โอ้โห เอ้ามันมีคนอยู่ข้างหลังผมเหรอหรือยังไง ว่ามันมาจากไหนวะ อ่ะโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเล่นเกม Battlefield V กันเลยครับ ผมต้องขอเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลงเกม Battlefield V ไว้นะครับโอ้ก็เอาเป็นว่าผม test ทดสอบสามเกมเนาะ พับจี จี ที เอ V Call of Duty Warzone นะบอกเลยว่าถ้าเล่นเกมสามเกมนี้ได้นะผมเกม Battlefield V ก็สบายๆแล้วนะครับปรับให้มันเหมาะสมเนาะสเปคนี้ก็ถือว่าเผื่อโตได้นะครับถ้าเพื่อนเนี่ยจะเอาไป เล่นเกมประมาณเนี้ยถือว่าเล่นได้สบายๆเลยแต่ถ้าในอนาคตอยากเล่นเกมที่กิน ซี พี ยู หนักๆจะเอาไป live stream อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถอัพเป็น ไอ เจ็ด Gen เก้า ได้แต่ถ้าอยากอัพให้มันแรงขึ้นกว่านี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเมนบอร์ดเปลี่ยน ซี พี ยู นะครับเป็น Intel Gen สิบ หรือว่าจะเป็น Ryzen ก็ได้เช่นกันนะครับอุปกรณ์ที่ยังเหลือให้ใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว SSD แรม การ์ดจอ Power Supply เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนจะเปลี่ยนสเปคคอมนะครับก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยอย่างเช่นเพื่อนจะเปลี่ยนการ์ดจอเป็นตัวที่ กินไฟหนักขึ้นเนี่ยเพื่อนก็ต้องเปลี่ยนตัว power supply ด้วยนะครับต้องดูดีเนาะถ้าใครอยากจะอัปเกรดสเปคคอมเนี่ยถ้าไม่แน่ใจว่าต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยก็ทักมาสอบถามที่เพจ adpok ได้เลยนะครับส่วนสเปคคอมมาผมจะเปิดให้ดู ก่อนจะไปกันนะครับนี่ครับก็เป็นสเปคคอมตามที่ผมได้บอกไว้เมื่อช่วงต้นคลิปเลยนะครับ ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ เอฟ หก Core หก เทรด แรม สิบหก กิก บัส สองหกหก นะครับ SSD หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก แล้วก็ฮาร์ดดิสก์อีก สามร้อย กิกนะครับการ์ดจอ ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับตัดต่อเล่นเกมตัดต่อรูปภาพได้สบายๆนะครับโอเคถ้าสนใจเนี่ยก็ทักมาสั่งซื้อได้ที่เพจ adpok ได้เลยนะครับคอมเครื่องนี้มีเครื่องเดียวเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับซื้อก่อนได้ก่อนคุ้มกว่านะครับโอเคครับไปแล้วสวัสดีครับ